วันออกพรรษา เดือนสิบเอ็ดขึ้นสิบห้าค่ำพระท่านจำพรรษาก็ครบสามเดือน พรุ่งนี้ก็เป็นวันค่ำหนึ่ง แรมค่ำหนึ่ง ก็เป็นวันเทโว ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้เสด็จลงจากดาวดึงส์มาสู่เมืองมนุษย์ ที่พระองค์ไปได้โปรดพุทธมารดาเนี่ย เวลาสามเดือนครบละ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ วัดต่างๆก็จะจัดเทโว บิณฑบาต เขาก็จะมีอะไร พิธีกรรมเยอะอยู่ บางวัด มีเทพบุตรเทพธิดานางฟ้า พระอินทร์พระพรหมอะไรทำกัน ตามตำรา ที่นอกตำราหน่อยก็ หาเงิน อันนั้นนอกตำราทีนี้ความหมายของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ไปโปรดพุทธมารดานะ ไปแสดงธรรมให้ เทวดาทั้งหลายฟัง ก็เรียกว่าพระพิธรรมเจ็ดคัมภีร์นั่นนะที่ เห็นพระท่านสวดให้คนตายฟังและคนเป็นฟังในงานศพ เกจิอาจารย์ท่านก็เลยจัดมาเป็นงานสวดสำหรับคนตาย เพื่อให้คนเป็นได้ฟัง ก็เรียกว่าฟังพระพิธรรม คนฟังก็จะได้บุญ พระสวดก็ได้สตังค์อะไรแล้วเนี่ย เองก็ถวายกัน แต่ว่าความหมายจริงๆก็คือการฟังธรรม นำไปสู่ความสำเร็จ ด้านจิตใจ เพื่อให้ใจมันสงบ เพื่อจะได้ปลงความสังเวชว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเนี่ย มันหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะ ก็เรียกว่าวัฏจักร พระพุทธเจ้าเรียกว่าเวียนว่ายตายเกิด ก็เป็นหลักธรรมดาหรือธรรมชาติของคนและสัตว์ทั้งหลาย เกิดมาก็หนีไม่พ้น ไม่ว่ารวยหรือจน ไม่ว่า คนชาติไหนก็ตามแต่ ไปจุดหมายปลายทางที่เดียวกันคือมรณะท่านแปลว่าความตาย ทีนี้เมื่อเราฟังแล้วเนี่ยทำจิตของตนให้มันสงบ การฟังธรรมก็เราก็ได้บุญ เวลาเรากรวดน้ำอุทิศบุญไปให้คนตายก็จะได้รับผลบุญคือความดีด้วย เป็นการ ถึงจะเป็นภาษาบาลีเราฟังไม่ออกก็ แต่ว่าฟังด้วยใจที่มันสงบ จิตที่มัน อยู่ในธรรมคำสอนทั้งหลายเนี่ย เราก็ได้ประโยชน์ เป็นผู้มีสติ ไม่คิดไปในทางโลภทางโกรธทางหลง ไม่ใจเห็นของเขาเราก็อยากได้อย่างเนี้ยโลภะความโลภมันมา ฟังธรรมก็คือการระงับความโลภความโกรธความหลง เศร้าโศกเสียใจทั้งหลาย มันเป็นธรรมชาติสัตว์โลกเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ได้ทรงแสดงให้เห็น ไปเทศโปรด เทวดาทั้งหลายก็เทวดาก็ได้ฟังธรรมถือโอกาส ที่พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลก พุทธันดรหนึ่งก็เพราะเทวดาได้ฟังครั้งเดียว แต่มนุษย์เราได้ฟังเยอะอยู่นะหลายครั้ง มัดต่างๆเขาก็จะเทศนาสอน มีทั้งปริยัติธรรมปฏิบัติธรรม หรือเรียกว่าวัดป่าวัดบ้านอะไรนะ ถ้าเป็นวัดป่าก็จะสอนไปในทางด้านภาวนา ให้โยมรักษาจิตใจ ตั้งสติกำหนดเข้าไปสู่ความสงบเพื่อระงับกิเลสทั้งหลาย ที่มันเป็นตัวถ่วง ถ่วงความเจริญแก่คนนะนะ โลภอยู่ที่ไหนก็ถ่วงความเจริญอยู่ที่นั่น โกรธอยู่ที่ไหนแล้วก็ มันก็เกิดให้ ไปคิดพยาบาทประลายผู้อื่น หลงอยู่ที่ไหนก็ ขาดปัญญาคือความรู้จริง ฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้โลภโกรธหลง มันก็เป็นกิเลสของมนุษย์ ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์สาวกทั้งหลายที่ท่านเป็นพระอรหันต์เนี่ย ท่านละได้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว พระสงฆ์ปฏิบัติตามก็ละกิเลสได้ที่เราได้กราบไหว้สักการะบูชานะพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกทั้งหลาย เราก็มากราบมาไหว้เพื่อได้บุญจากท่านเพราะท่านเป็นผู้สะอาด ปราศจากมลทินเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย แต่ว่าความสำเร็จนั้นอยู่ที่ตัวเรานะ เราฟังอย่างเดียวก็ได้สติได้ปัญญาแต่ว่า จะละกิเลสได้ก็ต้องภาวนา ฝึกกาย ฝึกวาจาฝึกใจ ให้เข้าไปสู่ความสงบ เพื่อจะได้ระงับ ตัวที่มันเกิดได้เกิดความโลภเกิดความหลง เกิดความโกรธเนี่ย ฉะนั้นเราจะได้มีปัญญา เวลาเราทำบุญเราก็จะรู้จักบุญ เวลาเราทำผิดเราก็รู้จักผิดคือเป็นบาปแบบนี้ พระพุทธเจ้าสอนได้เห็น ฉะนั้นในโลกนี้จึงมีทุกข์มีสุข มีทั้งไม่สุขไม่ทุกข์ มีหมดครบทุกอย่าง วงจรของการเกิดแก่เจ็บตาย ความสุขมนุษย์ปรารถนาอยากได้ ความทุกข์ มนุษย์เราเกลียดชังไม่อยากได้มา ฉะนั้นมันก็ ในกุศลาเนี่ยท่านจะบอกไว้สองอย่าง อย่างที่สามก็คือตัวกลางๆกุศลธรรมมาท่านแปลว่ากุศลธรรมทั้งหลาย คือเป็นฝ่ายความดีเป็นบุญ นี่ ที่พระท่านสวดให้ฟังนั่นนะ ถ้าเป็นอกุศลาเนี่ยเป็นอกุศลธรรม ก็เรียกว่าเป็นบาป มีตัวโกรธตัวโลภตัวหลงนี่อยู่ ส่วนอัปยากตธรรมเนี่ยคือความที่พ้นจากความเป็นทุกข์ทั้งหลายพ้นทุกข์พ้นทุกข์ พระที่ถึงพระนิพพานเนี่ยเป็นอัปยากตธรรม อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระสาวก ที่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ย บุญก็ไม่ต้องการบาปก็ไม่ต้องบาปมันก็ไม่มีแล้วมีแต่บุญ ความดี แต่ถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่นะมนุษย์ทั่วๆไป ยังมีหนาวมีร้อนมีมืดมีสว่างนะก็ยังมีโลภมีโกรธมีหลงนี่ ถ้าเราขาดสติมาอะไรแล้วนะเราก็จะเผลอตัว หลงทำผิด ไปตามกิเลสตัณหาความอยากของมนุษย์ สุดท้ายปลายทางเราก็ได้ความทุกข์มา แต่ถ้าเรามีสติมีปัญญา แสวงหาความสงบหรือการภาวนากรรมฐานเนี่ย เราบำเพ็ญเราก็จะได้ความสุขได้บุญมา ฉะนั้นมีมืดมีสว่าง พุทธศาสนานั้นมีทางให้เดิน เหมือนมรรคองค์แปดในธรรมจักรที่ท่านว่านั่นแหละ เห็นทุกข์ เรียกว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นตรง สัมมาสังกัปโปนี่คือความดำริที่จะออกจากความชั่วทั้งหลาย แล้วก็ลงท้ายก็สัมมาสติสัมมาสมาธิ สติคือความตั้งมั่น ที่เราจะศึกษาบำเพ็ญภาวนากรรมฐานของเราให้มันเข้าไปสู่จุดหมายปลายทางก็คือความสงบ พอได้ความสงบก็เรียกว่าสมาธิคือความตั้งมั่นนั่นแหละเนี่ยที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละ จิตเมื่อมันตั้งอยู่กับที่ มั่นคง ไม่ ถูกสิ่งอื่นมารบกวน ที่มันเป็นกามคุณหรือรูปคุณก็ตามแต่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ย ที่มันเป็นการเพิ่มใจของมนุษย์เราทั้งหลายเวลาเขาด่าเราก็โกรธ เวลาเราเห็นของเราก็อยากได้ของคนอื่น หรือเวลาเราทำผิดเราก็ไม่รู้ว่าผิดก็เรียกว่าความหลงของมนุษย์ จะวนเวียนอยู่อย่างเนี้ย แต่เมื่อเราเข้ามาศึกษากรรมฐาน ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญภาวนา ที่พระท่านสอนให้เรานั่งสมาธิเนี่ย ขาขวาทับขาซ้ายมือขวานับเปิดซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติไว้ให้มั่นเนี่ยพระท่านสอนกันบ่อยๆอยู่ทุกวัดทั่วๆไป คือให้ฝึกสมาธิ แล้วเวลานั่งภาวนาเนี่ยถ้าเราเป็นคนใหม่ๆไม่เข้าใจก็ เดี๋ยวมันก็จะปวดขาแล้วก็เรียกว่าขันธมาร อ่า เดี๋ยวมันก็คิดไปอยากได้ของเขาก็อ่ากิเลสมารมาแล้วอืม เดี๋ยวใครพูดใครพูดไม่ถูกใจก็โทสะมารมาแล้วอืมอืม มันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นถ้าเราฝึกให้จิตมันมั่นคง ดำรงสติไว้อยู่ทุกเวลาตลอด แม้แต่เรานอนเราก็ภาวนานะ เราก็ได้บุญ ถ้าเรานั่งภาวนาเราก็ได้บุญ เดินจงกรมเราภาวนาเราก็ได้บุญยืนภาวนาก็ได้บุญฉะนั้น บุญในพระพุทธศาสนาเนี่ยจึงมีทางให้เราบำเพ็ญ ถ้าเราไม่ขี้เกียจนะ ก็มีเวลาว่างอย่าง ก่อนจะนอนตอนกลางคืนเราก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ แล้วก็นั่งภาวนาให้ใจมันสงบแล้วเราก็นอน เวลาตอนเช้ามืดเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งภาวนา ได้เวลาเราก็ออกไปทำมาหากินไปประกอบอาชีพ เราก็ได้ทั้งสองอย่าง อย่างหนึ่งเราได้ต้นทุนบุญ กุศลที่ตัวเราต้องเป็นเนี่ย เป็นทุนของชีวิตของคนเรา อย่างที่สองเราไปประกอบอาชีพทำมาหากินแล้วก็คนมีบุญก็มีทรัพย์ คนมีบุญก็มีเงิน พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นนะปุพเพกตปุญญาตาอยู่ในมงคลนะ ถ้าคนไหนขาดบุญก็จะขาดทรัพย์ ฉะนั้นเรามีโอกาสได้แล้วเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ เพราะพระพุทธเจ้าว่าร่างกายสมบูรณ์เนี่ยเป็นมนุษย์สมบัติ ถึงจะมีทรัพย์มากน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเรามีรู้จักมีสติมีปัญญาในการภาวนาบำเพ็ญบุญเราก็จะได้บุญ ถ้าอยากรวยเราก็ต้องให้ทาน เราไม่โลภของคนอื่นเขามาเป็นของเราแล้วเนี่ย ก็จะเป็นบ่อเกิดของโภคทรัพย์ เกิดมาที่ไหนก็จะเป็นคนมีสตุงสตังมีเงินมีทองมีเพื่อนมีฝูงมีวญาติ มิตรสหายบริวาร แต่ถ้าเราเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ ตั้งอยู่ในความโลภความโกรธความหลงเกิดมาชีวิตก็จะเบิดมิด ปิดประตูสว่างในการบำเพ็ญ ฉะนั้นเมื่อเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราก็ ใช้ชีวิตของเราให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าเราเกิดมาในลำบากอาชีวิตหนึ่งเนี่ย ก็จะได้เกิดได้เนี่ยไม่ใช่สบายอ่ะ อยู่ในท้องแม่เนี่ยดำน้ำ ห้าหกเดือนเจ็ดแปดเดือนบางคนเกิดเร็วก็ ต้องอยู่ในตู้อบ เกิดมาพ่อกับแม่ก็ ตั้งความปรารถนาแล้วเกิดมาขอให้ครบ มีกายมีวาจาใจครบไม่ไม่พิการอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกก็เป็นมนุษย์สมบัติ เป็นสมบัติของมนุษย์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นนะมีกายมีวาจามีใจพร้อมขาแข้ง หูตาอะไรมีครบเนี่ย ก็เป็นโอกาส แต่บางทีคนเราก็ประมาทในชีวิต ปล่อยให้ไหลไปตามน้ำคือตามกิเลสของคน ก็ไม่มีโอกาสได้เข้าวัดฝึกหัดปฏิบัติบำเพ็ญภาวนาอะไร อืมก็บางทีเห็นวัดก็ประตูวัดมันก็ผ่านไปผ่านมาก็ก็ไม่รู้จะเข้าไปทำอะไรก็ความคิดก็เป็นอย่างนี้ แต่ความจริงการเข้าวัดได้เป็นการฝึกตัวเราเองนะ มาสร้างกุศลผลบุญคือสร้างความดี อย่างน้อยๆเราก็เห็นเข้ามาวัดก็เห็นนะพระพุทธรูป รูปตัวแทนพระพุทธเจ้าก่อนละเราก็ไปกราบไปไหว้ อย่างที่สองก็เห็นพระสงฆ์สมมุติเนี่ย ที่ท่านอยู่ในวัดเนี่ย บำเพ็ญภาวนาไหว้พระสวดมนต์อะไรก็เป็นการนำทาง ให้บาศกวาดิกาทั้งหลายได้มีโอกาส ถึงแค่ได้มาไม่มาทุกวันก็ไม่เป็นไรวันแปดค่ำสิบห้าค่ำวันพระ หรือเป็นวันปัก วันพระก็เป็นวันพระที่ท่าน ทำวัดสวดมนต์ไหว้พระ ฝึกหัดบำเพ็ญภาวนากรรมฐานกัน สมัยก่อน เมื่อถึงวันแปดค่ำสิบห้าค่ำในพุทธกาลเนี่ยเห็นพระท่านไปประชุมกันเยอะ สมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่เนี่ย เจ้าบ้านเขาก็ เห็นวันแปดค่ำสิบห้าค่ำเขาก็เลยเรียกว่าวันพระวันพระกัน ก็เลยเป็นประเพณีของชาวพุทธมาจนถึงปัจจุบันนั่นนะแปดค่ำสิบห้าค่ำก็วันพระไปวัดกันหรือไม่ไปวัดก็ทำบุญตักบาตรกันอะไรกันก็เป็นประเพณี ก็จึงเรียกว่าวันพระ ก็พระมารวมกันนะนะ แต่ว่าการบำเพ็ญนี่ไม่ไม่ไม่ใช่วันพระวันไหนก็ทำได้ทุกคนนะ อยู่บ้านแล้วก็ทำได้ เพราะมีโอกาสเวลา มากบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่เราจะถือโอกาสเหล่านั้นเป็นมงคลของเราเราก็ ไหว้พระสวดมนต์ภาวนา ก่อนนอนตื่นนอนอะไรเหล่านี้ มีเวลาอยู่ ดีกว่าไปคุยไปเที่ยว เที่ยวก็เสียสตังค์ คุยไปคุยมาก็ผิดใจกันก็โกรธกันอะไรกันเหล่านี้ แต่ถ้าเราภาวนาเนี่ยเราก็ ถึงเราจะ ไม่ชอบเราก็ฝืนชีวิตให้มันเป็นประโยชน์ เหมือนวิ่งเรือทวนกระแสน้ำ เพราะกิเลสมันไม่อยากให้เราหมดนะ พอมัน ถ้ามันหมดเราก็ไม่มันก็ไม่ได้อาศัยเราเรา มันอาศัยเราเป็นเพื่อนเครื่องมือใช้มัน อืม เพราะว่าเราก็เกิดมาแล้วเราก็ต้องลำบากกับชีวิตนะ อยู่คนเดียวไม่พอก็ต้องไปหาสองคนสองคนไม่พอก็มีสามมีสี่ก็มีครอบครัวมีบ้านมีเรือนก็ต้องทำมาหากินหาเงินหาทอง อยู่เฉยไม่ได้อดอยากลำบากชีวิต ไม่เหมือนสมณะพระภิกษุทั้งหลายนี่ท่าน ละจากทางโลก เข้าสู่ทางธรรม เรียกว่าเข้ามาปฏิบัติบำเพ็ญภาวนา ก็ จึงแปลกกว่าชาวบ้านทั่วๆไป พระท่านก็มีสีเดียวห่มจีวรนุ่งผ้ากัก อ่า ถึงจะใช้เวลามาสองพันกว่าปีก็ยังอยู่เหมือนเดิม สมัยพุทธเจ้าเดิมถึงปัจจุบันเนี่ย แต่ว่าของโยมเนี่ยก็หลากสีมีเยอะ ฉะนั้นพระจึงเรียกว่าสมณะหรือภิกษุทั้งหลายที่ท่านอยู่มีที่อยู่จำกัดพระเนี่ยไปอยู่บ้านก็โยมก็ไม่ได้ ก็ต้องอยู่วัด แล้วอยู่วัดถ้าเป็นพระป่าก็ต้องหาสายที่สงบสงบ ต้องมีต้นไม้ มีกุฏิที่มันอยู่ป่าๆหลบๆคน เวลาท่านจะเดินจงกรมภาวนาจะนั่งสมาธิอะไรมันก็ เป็น สัปปายะเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวก ถ้าอยู่ในเมืองนี่นั่งยาก เดี๋ยวก็รถเดี๋ยวก็คนเดี๋ยวก็อะไรอะไรสารพัด วัดก็ กลายเป็นสิ่งแวดล้อมไม่ดี อย่างวัดท่องเที่ยวเนี่ยยกเลิกเลย คนมาเที่ยวมาไหว้พระมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนมา ถวายสังฆทานอะไรพระก็ไม่มีเวลา ก็เป็นวัดที่ได้สตังค์ แต่ก็ขาดหลักธรรมในการบำเพ็ญภาวนา ฉะนั้นเราได้เห็นว่าสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงอยู่ป่านะ พระก็อยู่ป่าภาวนากัน อยู่วัดก็วัดที่เงียบเงียบสงบสงบ ไม่ได้สวยงามมาวัดสมัยพุทธกาลเนี่ยอยู่ป่า ก็ ยกพอที่อยู่ที่อาศัยบำเพ็ญภาวนา เพื่อแสวงหามรรคผลนิพพาน แต่ว่า วิวัฒน์พัฒนาลงจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็วัดก็เจริญ ก็วางแห่งก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยว เพื่อเอาสตังโยมที่มาทำบุญในทานนี้ก่อสร้างวัดสาธารณวัตถุแล้วก็ว่าไปตามวิสัยของวัดนั้น แต่ถ้าเป็นวัดป่าเนี่ยก็ท่านก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากอยู่แบบสงบสงบบำเพ็ญภาวนา เห็นป่าเห็นสัตว์เห็นนกอะไรไปตามธรรมชาติก็เรียกเป็นสัปปายะหรือถ้าวัดที่อยู่ใกล้ป่าช้าหน่อยก็จะเห็นคนตายอยู่เป็นประจำเดี๋ยวเขาก็นำมาเผาแล้วอืม อืม ก็ ตายบ่อยก็เผาบ่อย ตายน้อยก็เผาน้อยแต่ว่าคนก็ตายทุกคนพระก็ตายโยมก็ตาย พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พิจารณาเห็นว่ามรณะมรณังเนี่ย เลือกไม่ได้ ว่าเราจะตายแบบไหนแต่ว่าก็ต้องตาย เป็นชีวิตธรรมดา แล้วก็เป็นกรรมฐานของพระด้วยนะมรณะกรรมฐานนะแต่ว่าอย่างนั้น เรามาพิจารณาเห็นก็คือต้องการฝึกใจของเราเนี่ยให้มันอยู่กับที่เข้าไปสู่ความสงบ ถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ให้จิตมันเตลิดไปทางอื่น ถ้า ถ้าจิตมันเตลิดไปทางอื่นมันก็ไปทางโลกมากกว่าทางธรรม เราก็ได้บุญน้อย ถ้ามันอยู่ทางธรรมมากเราก็ได้บุญมากเพราะใจมันเป็นกุศลเนี่ยมาไปอยู่ทางโลกเนี่ยก็มันก็มี มีโลภมีโกรธมีหลงก็ว่ากันไปนะตามสภาพของมัน เห็นหน้าก็ชอบใจก็เลาะก็หากัน เห็นหน้าไม่ถูกใจก็ด่ากันก็ไปเอาแล้วอ่าก็เขาเรียกว่าวิวาทะ กิเลสสร้างตัณหา ขาดปัญญา ขาดภาวนา ขาดความสงบ จิตมันก็เลยขึ้นขึ้นลงลงทุ่งทุ่งต่ำต่ำฉะนั้นทางโลกเลยมันก็โลกธรรมมันมีหมดนะ เห็นทาสรรเสริญอะไรลาภยศ สุขทุกข์มันก็มีคู่คู่กันไป ฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาส ที่เรายังไม่แก่มาก ยังพอบำเพ็ญไหว ฝืนกรรมฐานคือฝึกฝืนใจของตน มันไม่อยากให้นั่งเราก็นั่งมันทรมานมันเพราะว่าเราอย่าเป็นขี้ข้าทาสชายของมัน ถ้าเราเป็นทาสของมันเนี่ยเราก็ตกทุกข์ไปอีกนานแสนนาน ไม่เป็นอิสระ ฉะนั้นพระอรหันต์ทั้งหลายนี่ท่านเป็นอิสระนะพ้นจากความเป็นทุกข์ไม่เกิดแล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ทรงมาเกิดแล้ว พ้นแล้ว พอไม่เกิดมันก็ไม่มีทุกข์ใช่ไหม อ่า ก็แปลว่าดับ ที่สุดแห่งทุกข์ทั้งหลาย ก็ สมบูรณ์ของมนุษย์เขาเรียกว่าเป็นมนุษย์วิเศษ พระอรหันต์พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นมนุษย์วิเศษนะ เพราะไม่มีใครที่จะดีไปกว่านั้นแล้วในโลกนี้ แต่ว่าก่อนจะเป็นมนุษย์ พิเศษได้เนี่ย ก็ต้องใช้เวลานาน ฉะนั้นพระอริยะทั้งหลายเนี่ยอริยะก็แปลว่าเป็นผู้ประเสริฐนะ สมัยพุทธกาลนี่ก็มีเยอะ ผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มีสำเร็จโสดาบันเนี่ย โสดาบันเนี่ยคือสำเร็จแล้วได้ดวงตาเห็นธรรม ในตามตำนานนั้นว่าเกิดอย่างช้าก็เจ็ดชาติ อย่างกลางๆก็สามอย่างเร็วก็ชาติเดียว ก็ถึงพระนิพพาน แต่ว่า ก็จะถึงได้ก็ต้องอาศัยการบำเพ็ญปูพื้นฐานสร้างบุญกุศลบารมีของตนให้พร้อม เมื่อเราถึงความพร้อมเมื่อไหร่ก็สมาธิปัญญามันก็มา การบรรลุแห่งดวงตาเห็นธรรมก็จะมีละ ฉะนั้นธรรมะนี่เป็นของประเสริฐ เมื่อเราเกิดมาแล้วมีโอกาสได้เจอพระพุทธเจ้าเกิดพระธรรมพระสงฆ์นี่ถือว่าเป็นมงคลแล้วนะ เพียงแต่ว่าเราจะฟ้าหา ฟ้าเอามาทำให้เป็นประโยชน์ตัวเราเองหรือไม่แต่นั้นนะ พอมีโอกาส ชีวิตคนนี่ไม่แน่นอนนะ หนุ่มตายสาวตายแก่ตายเด็กตายอะไรก็ว่าไป แล้วก็ตายอยู่ทุกเวลาในโลกนี่ คนก็เกิดอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นผู้พ้นทุกข์ได้เนี่ยมีจำนวนจำกัดมีน้อย ของดีมีน้อย ฉะนั้นเรามีโอกาสแล้วก็ไฟฟ้าหาความดีไว้ เพื่อเป็นประโยชน์ของชีวิตเราพอเราเกิดคนเดียวตายคนเดียวไปคนเดียวนะไม่มีใครก็ตามเราไปอ่ะ พอตายแล้วดับจิตแล้วก็ไปแล้ว มีบุญก็ไปสวรรค์ มีบุญก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ ถ้ามีบาปก็ไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายท่องเที่ยววุ่นวายอยู่ใน ของอบายภูมิ แล้วก็ทุกข์ตลอดเวลา ฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่พระพุทธเจ้าว่ามนุษย์สมบัตินะ เราจะสร้างได้ทั้งสวรรค์มรรคผลนิพพาน แล้วเราเกิดเป็นมนุษย์สมบัติจะสร้างนรกก็ได้นะ เพราะมีทางไปคนทำชั่วเขาไปที่ทางไป ถ้าคนทำดีก็มีทางไป เมื่อเราเกิดมาเนี่ย เราพร้อมเป็นมนุษย์สมบัติ แล้วก็แสวงหา สวรรค์สมบัติ แล้วก็บำเพ็ญภาวนา นิพพานสมบัติเราก็ถึงที่สุดจุดหมายปลายทางของชีวิตที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ต่อจากนี้ไปก็ตั้งใจภาวนา